เอาละเพราะฉะนั้น อย่างที่ทราบเขาเป็นหนุ่มโสดจากสปป.ลาวประเทศเพื่อนบ้านของเรา
อ่า
ความแตกต่างระหว่างเชื้อชาติภาษาวัฒนธรรมผมว่าเป็นประเด็น
อือฮึ
เพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นแฟนเขาต้องรู้สักนิดหนึ่งเถอะครับว่าถ้าเกิดคุณมีผู้ชายเป็นคนสปป.ลาวเนี่ย
อืม
กฎกติกามารยาทเงื่อนไขทางสังคมหรือว่าจารีตประเพณีเป็นอย่างไรเราใช้โอกาสนี้คุยกันหนุ่มโสด
เออ
เจ้า
เล่าให้เราฟังหน่อยว่าเป็นแฟนกับคนลาว
อ่า
อ่าฮะก็ด้วยที่ฮู้ว่าประเทศลาวเป็นประเทศที่ว่ามีวัฒนธรรมที่ว่าอ่อนน้อมถ่อมโต
อืม
และก็อยู่ในกรอบสมมุติว่าเราได้มาเป็นแฟนกันหรือว่าเราได้รู้จักกันหรือว่าได้ไปประเทศลาวสันติก็อยากจะแนะนำว่าหนึ่งจะต้องแม่นแต่งตัวค่อนข้างที่จะสุภาพเวลาที่เหมาะสมเป็นต้นแม่นตามที่สาธารณะ
อ่า อ่าไปวัด
หรือวัดนี่ต้องเด็ดขาดต้องใส่สิ้นตลอดแล้วก็ใส่
อ๋อต้องใ
ไปวัดนี่ต้องสิ้นเลย
ผ้าไหม อ่าฮะ
ส่มีเป็นกระโปรงยาวคลุมเข่าอย่างนี้เลย
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดตามห้างตามที่สาธารณะแต่งยังไงฮะ
ถ้า ก็สิเป็นแบบสุภาพสุภาพแบบบ่จำเป็นต้องแบบถ้าสิเป็นโป้ฮัดเอิกสายเดียวอันนี้เขาสิเบิ่งเป็นแบบบ่ดีเป็นแบบ
ไม่ดีอ่า
ข้อต่อมาข้อ 2ข้อต่อมา
ตามท่านต่อไป ข้อที่สองนี่เวลาที่เราเป็นแฟนกันถ้าหากว่ายังบ่ทันได้แต่งงานกันประมาณนี้
อ่า เออ
จะมาแบบย่างจับมือกันหรือว่ากอดคอกันในสถานที่สาธารณะอันนี้มันเบิ่งบ่เหมาะสม
อ๋อเหรอ อ๋อจับมือกันก็ไม่ได้
อะฮะแม่นล่ะ
เดินถ้าเดินห้างเงี้ยแล้วจับมือกันอย่างเงี้ย
มันบ่ค่อยมีแล้วก็บ่แม่นล่ะ
ไม่เหมาะสม ไม่ทำเขาไม่ทำกัน
ไม่ทำ
ไม่ทำกัน
จะแบบว่าผู้ชายจะมาโอบกอดผู้หญิงอะไรอย่างงี้ไม่ได้
อือฮึ อือฮึ
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเดินจับมือถือไม้กันในที่สาธารณะ
อือฮึ ถ้าสมมุติว่า อันผู้หญิงกับผู้ชายที่ว่าเป็นแฟนกันแล้วยังบ่ทันได้แต่งงานกันถ้าหากว่าไปอยู่นำกันบ่ว่าสิเป็นหอพักหรือว่าอยู่บ่อนใดก็แล้วแต่ที่ยังบ่ทันได้แต่งงานกันแล้วพวกเจ้ารักไปอยู่ด้วยกันจังซี่เนาะ
อืม เออ ไปอยู่ด้วยกัน
ตัวนี้มันเป็นการผิดฮีตของประเพณีเป็นการผิดผีและก็ผิดกฎหมายพร้อม
อ๋อผิดกฎหมายด้วย
อันนี้สามารถที่จะจับเอาผู้ชายเข้าคุกได้เลยแล้วก็ปรับใหม่พร้อมได้
โอ้
อ๋อ
หรือสามารถที่จะลงโทษด้วยการแบบ ให้ผู้ชายรับผิดชอบด้วยการมาสู่ขอหรือทั้งสองฝ่ายสามารถที่จะ ยินยอมกันได้เคลียร์กันได้
หญิงชายยังไม่ได้แต่งงานกันพากันไปอยู่
อ่าฮะ
ห้ามอยู่
คอนโดอยู่หออยู่อพาร์ตเมนต์
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ห้ามห้าม
ไม่งั้นต้องแบบว่าผู้ชายต้องมาสู่ขอแต่งงานให้เป็นเรื่องราวเออ
อือฮึ แล้วบัดนี้สำหรับคนต่างประเทศหรือว่าคนไทยหรือประเทศใดก็แล้วแต่ที่ไปประเทศลาวเวลาที่ว่าเราไปแสดงความรักต่อกัน กอดจูบกันหรือว่ากอดเฟือกันอยู่ตามสถานที่สาธารณะอันนี้สามารถที่จะ
เออ
เข้าคุกได้โดยที่บ่รู้ตัวเพราะว่าจะถูกจับ
โอ้
ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสถานที่สาธารณะเป็นต้นแม่นอนุสาวรีย์บ่อิหยังประมาณนี้
อ๋อถึงเราจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาไปกอดจูบเขา
เออ เออ
กับแฟนเราอะไรยังไงก็ตามเนี่ยแต่ว่าในที่วัดในที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อนุสาวรีย์อะไรอย่างนี้โดนจับได้เลย
อะฮะ โดนจับใช้ก็ถูกตักเตือนประมาณนี้อือฮึ
อ้าวนี่เรามีความรู้นะได้มีความรู้เออเออเออ
มันก็ได้อยู่เล็กๆน้อยๆแต่ว่าต้องอยู่ในกาลเทศะประมาณนั้น
เอาละวัฒนธรรมที่แตกต่างก็มีข้อปฏิบัติที่ต่างออกไป
เออมีกาลเทศะ อืมอืม
อือฮึ
นะครับ8สาวโสดได้ฟังแบบนี้แล้วคุณโอเคไหมล่ะ
อืม
ถ้าคุณโอเคก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็คงต้องลาเท่านี้ชอบผู้ชายคนนี้ก็เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ
อืม อืม
แค่สบตาของฉันแล้วเราจับมือไปด้วยกัน หากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบาย จะเปิดใจให้เธอรู้ ให้เธอมั่นใจว่า I love you
ถึงเธอจะเป็นใคร ก็แค่เพียงเราเข้าใจกัน